วัวออกลูกแล้ว ออกมาได้หลายชั่วโมงแล้วเนี่ย พอดีแม่มาตีห้า ก็มาเจอเขาออกแล้ว เมื่อถ่ายกินนม เขากำลังกินนมแม่อย่างอร่อยอร่อยเลยค่ะ เขากินนมแม่ หัวนมแม่เบ้อเร่อเลย หืมกำลังกินนม แอบกินอยู่ตั้งไกลนั่นน่ะ น่าอร่อยอร่อยเนาะกินนมแม่ <laughs> ดูน่ารักดี
ตองนวลคลอดใหม่ อายุแปดวันเก้าวัน ตองนวลบัวทองกับแม่ของนางงามกับแม่ของตองนวลตองนวลมาตองนวลมาทางนี้หน่อย นี่นางงาม ตองนวล มาหาพ่อมาตองนวลมาเนี่ย มาหนูไม่กลัวกล้องเลยโอ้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 ย ตองนวลมาตองนวลมา เออ ตัวเมียเพศเมีย